สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มี่จะมาแนะนำบอนสีที่มีนามว่าตะเคียนทองนะคะ ตะเคียนทองมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ แม่ตะเคียนทองนะคะ สีหวานแต่ก้านคมเข้มนะคะ นี่ค่ะ ตะเคียนทองนะคะ เป็นบอนกาบค่ะ ก็ใบสีพริ้วหวานเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เป็นบอนกาบ ลักษณะลำต้นของเขาจะเป็นกาบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แม่ตะเคียนทองนะคะ ตรงนี้เป็นสะดือนะคะ สะดือก็จะออกสีเปลือกมังคุดนะคะ เล็กๆก็จะมีอมชมพูบ้างค่ะ กระดูกสีชมพูนะคะ กระดูกและเส้นก็เป็นสีชมพูนะคะ ขอบใบเขียวค่ะ เขียวออกเขียวอ่อนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปลายใบหยักพลิ้วนะคะ ลำต้นก็จะเป็นกาบเห็นได้ชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ สีออกเปลือกมังคุดนะคะ ลำต้นเขานะคะ ค่ะ สวยหวานมากๆเลยนะคะ แม่ตะเคียนทองของเราค่ะนี่ค่ะ พื้นใบก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เรามาดูลูกแม่ตะเคียนทองกันค่ะ แฟบ อันนี้ก็คือลูกแม่ตะเคียนทองนะคะ ตอนเล็กๆนะคะ เขายังจะดูไม่ทรงเหมือนบอนกาบนะคะ แต่พอโตมาเขาก็จะเริ่มมีกาบขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกเล็กแม่ตะเคียนทองนะคะ แต่แน่ๆก็คือก้านสีเปลือกมังคุดค่ะ กระดูกและเส้นก็จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ กลับมาดูต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ ความงามของเขานะคะ มีความงามพริ้ว แล้วก็มีความดุดันตรงที่สีก้านนะคะ ถือว่าลงตัวมากๆค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่บอนกำลังผลัดใบนะคะ ก็คือเขา เอ่อจะค่อยๆทิ้งใบแล้วก็ไป ลงบำรุงที่หัวนะคะ พอพ้นช่วง เอ่อ นี้ไปสักประมาณ ถ้าเป็นภูเก็ตทางโซนภาคใต้นะคะ ก็ จะอยู่ที่ประมาณราวๆมกรานะคะ บอนถึงจะเริ่มขึ้นใบใหม่นะคะ ตั้งช่อนะคะ ส่วน เอ่อ ถ้าเป็นทางสายทางภาคเหนือหรือว่าที่มี ฤดูที่มีอากาศหนาวนะคะ ก็จะเป็นช่วงมีนาถึงเมษาค่ะ บอนถึงจะเริ่มแตกใบใหม่นะคะ ค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ